สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิงเพชรยนต์รถกระบะและรถครอบครัวนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของพิงนะคะ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปด แล้วนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถครอบครัวนะคะโฉมนี้นะคะ เป็นโฉมที่ยอดนิยมอีกหนึ่งคันเลยนะคะ ได้เป็นโฉมหน้ายักษ์มานะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถ ครอบครัวราคาถูกอยู่นะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี ขับ สี่ นะคะ ปี สองพันสิบ นะคะ ได้เป็นสีบอนเงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยตามพิงมาเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นสีเทานะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ หกศูนย์เจ็ดสี่ นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาให้นะคะ กระจัง กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบ มาให้นะคะ ได้แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ได้ยางปีใหม่ๆมาให้เลยนะคะ ทั้งสี่ล้อนะคะ ได้เป็นยางมิชลินมาให้ด้วยนะคะ ตัวน็อตต่างๆนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับตัวถังข้างรถมาให้นะคะ มือจับนะคะ จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานด้วยนะคะ มาดูในส่วนของภายในเลยนะคะ ภายในของเขานะคะ ก็จะได้เป็นระบบออโต้นะคะ มือจับแบบโครเมียมนะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีเทานะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่นซีดีนะคะ ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ ได้เป็นเกียร์ทำเกียร์ออโต้มาให้นะคะ ตรงกลางนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำมาพร้อมนะคะ เบาะหนังสีเบจนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาสีสวยนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ จะมีการปรับสภาพให้นะคะ ได้เป็นปลอกปรับไฟฟ้าในส่วนของคนขับมาให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขานะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ คุณลูกค้ามีตัดด้วยลวดลายไม้ลวดลายไม้สวยงามมาให้นะคะ มาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเลขไมล์นะคะอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่น นะคะได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานด้วยนะคะวิทยุนะคะได้เป็นจอทัชสกรีนมาให้นะคะคุณลูกค้าตรงพวงมาลัยนะคะสามารถเพิ่มระดับเสียงหรือลดระดับเสียงได้ นะคะแอร์ออโต้ปรับตามอุณหภูมิได้เลยนะคะมีช่องแล้วก็คู่มือต่างๆครบเครื่องนะคะระบบกันลื่นนะคะ แล้วก็คันนี้มีกล้องถอยหลังไหม คันนี้ไม่มีกล้องถอยหลังมาให้นะคะแต่ว่าซื้อกับพิงค์พิงค์แถมกล้องถอยหลังให้กับคุณลูกค้า นะคะนั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ อ่ะมาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะมือจับของเขาก็จะได้เป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะก็จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจตัดด้วยด้ายสีเทาสีสวยนะคะพื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะนั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะมาพร้อมกับพรมสี ดำนะคะกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังมาให้นะคะช่องใส่ของนะคะช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะที่พิงแขนให้ด้วยนะคะมีแอร์หลังมาให้อีกด้วยนะคะแล้วก็ไฟเก๋ง มาให้นะคะในส่วนของภายในนะคะเราปรับสภาพอยู่นะคะคุณลูกค้า อ่ะมาดูในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังอีกทีหนึ่งนะคะ ผู้โดยสารด้านหลังนะคะก็สามารถนะคะพับเบาะลงได้หรือลูกค้าอยากได้ เบาะพับไปข้างๆแบบนี้ได้นะคะพื้นที่ก็สามารถกว้างขวางมากขึ้นนะคะคุณลูกค้าออปชั่นของเขาคือครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะแล้วก็ได้เป็นบอดี้เดิมๆด้วยนะคะตัวน็อตต่างๆนะคะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถไม่เคยขยับออกจากที่นะคะมือจับแบบโครเมียมนะคะช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะตัวน็อตนะคะตัวล็อกเด็กนะคะยางนะคะยางเดิม นะคะไม่ขาดไม่เสื่อมสภาพ นะคะสำหรับคันนี้นะบอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะตัวยางต่างๆนะคะตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ นะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะมาดูฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะไม่เคยขยับออกจากที่เลย นะคะ อ่ะเดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้ามาดูในรอบๆมาดูรอบๆคันกันเลยนะคะในส่วนของชุดไฟท้ายของเขานะคะจะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มาให้นะคะมีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะระบบเซ็นเซอร์อีกสองจุดนะคะคุณลูกค้ากุญแจสำรองมาพร้อมเลยนะคะสปอยเลอร์ไฟเบรกตรงที่สามที่ปัดน้ำฝน นะคะมาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันเลย นะคะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะได้เป็นพรมสีชมพูอ่อนๆมาให้ด้วยนะคะคุณลูกค้าแล้วก็อุปกรณ์ของเขาอยู่ตรงด้านข้างตรงนี้ถุงเครื่องมือแม่แรงต่างๆนะคะลูกค้าสามารถพับเบาะลงมาได้นะคะพื้นที่กว้างขวางนะคะมีแอร์หลังให้อีกสองนะคะตัวน็อตนะคะไม่เคยขยับออกจากที่นะคะฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันโช้คเดิมนะคะคุณลูกค้าตัวโช้คนะคะ เราถ้ามีเสียงนะคะถึงเสียงดังปิดเปิดนะคะ มีเสียงดังเรามีการเก็บงานให้แน่นอนนะคะ ยางเดิมนะคะ ไม่ขาดไม่เสื่อมสภาพตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ นะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ ตัวยางก็ไม่ได้เป็นยางเดิมๆนะคะคุณลูกค้าด้านหลังจะมีการเก็บงานให้ นะคะสำหรับคันนี้นะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถครอบครัวอยู่นะคะ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับ คันนี้นะคะโฉมหน้ายักษ์มาให้นะคะ นานๆทีจะเข้ามานะคะ ตอนนี้เข้ามาแล้วนะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้กับคุณลูกค้าแล้วด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหา Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี นะคะ ปี สองพันสิบ นะคะ ได้เป็นโฉมหน้ายักษ์นะคะ สีบอนเงินสวยๆเลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ ไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ สติกเกอร์มอกแผ่นเพจนะคะ แบตเตอรี่นะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานสังเกตรอยเม็ดอาร์ตจุกยางต่างๆนะคะ จุดแต้มสีนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะคะ ภายในห้องเครื่องยังไม่ปรับสภาพนะคะ แต่ไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ เป็นเครื่องแห้งๆนะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ คุณลูกค้าซีลต่างๆนะคะ เดิมๆกันเลยนะคะ รถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะ มีวารันตีหลังการขายอีก สามสิบ วันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี นะคะ ได้เป็นโฉมหน้ายักษ์คันนี้เลยนะคะ สีบอนเงินสวยๆนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ แปดพัน ต้นๆนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้ว